เดี๋ยวพาน้องๆไปทานข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็จะมูฟกันไปต่อที่ร้านลิงครับผมวันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับรอบแรกเลยแล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับที่มาจะบอกว่าขอรักตัวเองนะขอบคุณที่มา ฮะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับของทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นของปัจจัยสี่ขนมขนมหรือว่าของเพื่อการศึกษาทุกอย่างเลยเนี่ยขอบคุณที่เอามาให้ แล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมขอบคุณที่มามาร่วมกันสร้างสีสันให้กับน้องๆด้วยแล้วก็สุดท้ายขอบคุณน้องๆนะครับที่สดใสร่าเริงนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยของวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
อ้าวขอเสียงขอเสียงหน่อย ขอบคุณมากครับ คราวนี้ น้องๆเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญ